Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม Call of Duty Mobile ในราคาถูกสุดๆ ใช้แค่ Player ID ในการเติมเท่านั้น และยังมีเกมแนว Shooting เกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก1แพ็คแถม point สะสมลดสูงสุด 25% พร้อมกับบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มี point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำ perk meta perk โกงๆเก่งๆ ที่ rank สูงๆเขานิยมใช้กันนะครับ ส่วนตัวที่ไต่จากมันหนึ่งขึ้น Legend ภายในแบบ 3-4-5 วันก่อนนะครับ ก็เรียกว่า บาง perk ผมก็ยังว้าวนะว่าเฮ้ยมันมีคนใช้ด้วยเหรอ แต่เจอจริงๆ ก็คือบาง perk ก็เฉพาะทางกับผู้เล่นจริงๆนะครับ บางอันเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นนะคนใช้นะครับ แต่ไปเจอคนที่เขาใช้จริงๆ แล้วแม่งแบบ อุ้ย มันโกงอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวผมก็จะแบบเล่าจากประสบการณ์ที่ผมเจอมาด้วย และเท่าที่ลองอ่านลองใช้มาบ้างด้วย ผมก็จะแนะนำให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ส่วนมากก็จะแนะนำเป็น meta และโกงๆน่าใช้ก่อนนะครับ อะไรที่ผมข้ามๆไปเลย ก็สังเกตได้เลยว่าคนไม่ค่อยใช้หรือไม่ก็แม่งไม่เก่ง หรือว่ามันใช้ยากอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ว่าเอ้ยทำไมถึงไม่แนะนำ perk นี่หรอครับ สามารถสอบถาม เพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ เพราะว่าถ้าเราทำ perk แม่งทุกชิ้นเลยเนี่ย ผมมองว่าคลิปมันยาวแน่นอนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเค ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และในตอนนี้เนี่ย skin แดงเจ้าตัว VMP ก็ยังอยู่นะครับ สวยมากๆนะครับเนาะประมาณนี้แต่ผม CP ก็คือหมดเกลี้ยงแล้ว ฝากคุณผู้ชมนะครับ ไปเติมเล่นแทนผมกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ VMP skin Mystic นะครับกับ skin Toxic Bloom นะครับเรียกว่าตอนกดดูปืนก็มีผีเสื้ออันนี้ผมโคตรชอบเลยนะครับเนาะเป็นอะไรที่น่ารักมาก ผมเป็นคนชอบแพ้อะไรแนวแดงๆสีแบบชมพูแดงๆแล้วแบบมีผีเสื้อแบบแนวเหมือนแบบ สีแห่งแบบนักฆ่าสีแห่งแบบสีแห่งความตายอะไรประมาณนั้นโอ้โหมันดูแบบ เอาเบียวอะเอาง่ายคือเบียวนะครับ ประมาณนั้นไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะครับและน้องรินโยชิดะนะครับเป็นตัวละครที่ผมชื่นชอบอยู่แล้วทั้งร่างแรกและร่างนี้นะครับแต่ก็วงเล็บกูไม่มี CP นะครับ what the fuck อะไรเงี้ยนะครับก็ฝากคุณผู้ชมใครที่แบบบ้านรวยสุลต่านนะครับหล่อรวยสวยรวยนะครับก็ฝากไปจัดเล่นแทนผมกันด้วยเล่นเผื่อกันด้วยนะครับแนะนำเติม CP กับร้าน Richman Shop ลิงก์ใต้คลิปเลยทางไลน์ทางเว็บไซต์ถนัดทางไหนเรียกเอาเลยนะครับขอบคุณมากนะครับเนาะโอเคปะ perk ในวันนี้นะครับแนะนำแต่ meta นะครับผมขอเลื่อนดูก่อนนะครับ perk แดงจริงๆใช้กันไม่กี่อย่างหรอกครับเนาะถ้าที่ผมเห็นจริงๆนะครับเริ่มต้นด้วยอย่างแรก Lightweight ตัวนี้ใช้กันอยู่แล้วครับเนื่องด้วยหัวใจของเกมแนว FPS หรือเกมยิงเกมแนว shooting นะครับ ทุกอย่างเราต้องวิ่งไปยิงเขาเราต้องวิ่งหนีเราต้องวิ่งไปจุดที่กำหนดเราต้องวิ่งมาตั้งหลักเราต้องวิ่งไปจุดนู้นจุดนี้หรือวิ่งไปในจุด position ที่แม่งดีๆเราถึงก่อนแล้วเราได้ kill ใช่ครับทุกอย่างในการเล่นไม่ว่าจะหนีตั้งรับบุกหรือ ดักหรือว่าแคมป์อะไรเงี้ย การจะไปทำอย่างนั้นได้ต้องวิ่งก่อนครับใช่ครับแล้วมันเป็น perk ที่ขาดไม่ได้สำหรับโลก Call of Duty Mobile นะครับและทุกๆเกมนะครับเกมไหนแนว shooting นะครับทำให้เคลื่อนที่เร็วขึ้นทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับ สิ่งของนั้นๆจะได้รับความนิยมทุกเกมนะครับและ Lightweight ก็เป็นหนึ่งในผมมองว่าคุณคิดอะไรไม่ออกนะครับไม่รู้จะใส่อะไรดีลังเลระหว่างจะเอากันตายไปเลยให้รอดหรือจะเอาวิ่งไวถ้าเราวิ่งเร็วเราก็วิ่งหนีได้เหมือนกัน ใช่ครับ Lightweight จบสุดนะครับถ้าไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้คิดแบบเฉพาะทางหรือไม่ได้อยากแตกต่างไม่ได้อยากอินดี้ Lightweight ใช้ไปเถอะครับยันเกมปิดเกมพัง ประมาณนั้นมันก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ meta ตลอดกาลสำหรับ perk ตัวนี้นะครับโอเคต่อไปเลยนะครับ แจ็คเก็ตครับ Flak Jacket ตัวนี้เป็น perk ที่คุ้มค่าที่สุดแล้วมั้งใน perk สีแดงนะครับกันและเรียกว่าป้องกันอะไรได้หลายอย่างมากนะครับหนึ่งเลยลด damage ลง 35% ถ้าเรามีเลือดอยู่100โดนระเบิดจังๆเราตายเลยนะครับแต่ถ้าเราลด damage 35% เลือดเราจะเหลือประมาณ60 50ถึง70ประมาณนั้นเหลือประมาณนี้แหละแล้วแต่ว่าเราจะโดนระเบิด ระยะห่างหรือระยะประชิดมากเท่าไหร่นะครับการที่เราไม่โดนระเบิด one shot ตายหรือไม่โดนพวก skill operator อย่าง War Machine กัน MA45 ได้โดยไม่ตายใน one shot อย่างเงี้ยหรือกันตัว Sparrow ธนูยิงลูกระเบิดได้นะครับใน one shot นะครับแล้วกัน damage เผาไหม้ของเจ้าตัวระเบิดขวดไฟและระเบิดเทอร์ไมต์ ถ้าเรากันพวกนี้ได้เราเล่นง่ายขึ้นแน่นอนครับเนาะอย่างแรกกันระเบิดได้ไม่ตายแน่นอนใน one shot นะครับและเรายังเผื่อแบบสวนเขาได้ด้วยเผื่อแบบยิงสวนเพื่อได้ kill ได้ด้วยแต่ก็ต้องอยู่ที่คนแล้วอยู่ที่คุณผู้ชมแล้วว่าจะทำได้ไหมนะครับหรือถ้าเราไม่ตายเราสามารถวิ่งหนีมาตั้งหลักได้แป๊บๆเลือดมันก็รีนะครับเป็นตัวที่คุ้มมากๆกันได้ทั้งระเบิดกัน damage เผาไหม้ของไฟนะครับระเบิดไฟขวดไฟอ่ะนะครับแล้วก็กันเทอร์ไมต์ด้วยและถ้าใครแบบอยากอินดี้อยากเอาแบบขายขำเอาฮาหรือเอาจริงอะไรเงี้ยนะ ถ้าเขาปาระเบิด frag grenade หรือระเบิดที่มีเวลาหน่วงนะครับถ้าเขาปามาแล้วมันยังไม่ระเบิดเราสามารถหยิบระเบิดมาปาสวนได้นะครับถ้าเราใส่ perk ตัวนี้เป็น perk ที่ผมมองว่าสรรพคุณแม่งแบบโอ้โหครบไม่รู้จะครบยังไงแล้วคือกันแม่ง2 3 4อย่างนะครับมันแบบเวอร์มากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับ Flak Jacket นะครับก็ ผมเคยใช้อยู่ช่วงนึงแต่ช่วงหลังๆเนี่ยเรียกว่าเล่นโหมด Hardpoint เล่นอะไรบ่อยนะครับมันเจอซองซิ่งเจอปีศาจบ่อยโอ้โหพวกนั้นแม่งแบบ movement ระดับพระเจ้านะครับถ้าผมใช้อันเนี้ยมันกันตายจริงครับแต่ถ้าผมวิ่งไม่ทันวิ่งไม่หนีวิ่งจุกวิ่งหลบวิ่งสไลด์ไม่ทันชาวบ้านเขาผมก็ตายเหมือนเดิมนะครับผมก็เลยใช้เอาให้แม่งไวๆไปเลยเนาะอย่างที่บอกว่า lightweight จบสุดนะครับแต่ถ้าอยากรอด อยากแบบเอ้ย ผมตีนไวอยู่แล้ว ผมพิ้วผมเฟี้ยวอยู่แล้ว ใส่ Flak Jacket คือคุณลุยได้ทุกสถานการณ์นะครับ ประมาณนั้นนะครับผมนะ ต่อมาเรามาดูกันที่ Agile Stock ไม่ใช่ Agile Stock แหมติดปากจากพันท้าย Agile นะครับ perk ตัวนี้นะครับ อ่านว่าอาใจหรือ Agile ก็ถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับ perk ตัวนี้ก็อารมณ์เหมือนคล้ายๆ Flak Jacket ครับ แต่มันเป็นในเรื่องของการเตรียมอาวุธการซูมไวมากกว่านะครับ อย่างที่บอกว่าทุกๆอย่างในเกมเรา เกิดมาจากการวิ่งนะครับ และ perk นี้หลังจากวิ่งความเร็วในการเตรียมอาวุธก็คือการยกอาวุธสลับอาวุธในการขึ้นมาแบบเราวิ่งถือมีดมา เรากดสลับขึ้นมาปุ๊บจังหวะสลับปืนขึ้นมา ตรงนั้นน่ะจะเป็นเวลาในการเตรียมอาวุธนะครับ หรือเราควักระเบิดควัก มีดอะไรเงี้ยก็จะเป็นเวลาในการเตรียมอาวุธหมดนะครับระยะเวลาตรงนั้นจะลดลงนะครับความเร็วจะเพิ่มขึ้นก็คือพูดง่ายๆคือสับไปนู่นไปนี่ไวขึ้นนะครับ และลดเวลาในการเล็งอาวุธลงก็คือ สับอาวุธไวและเวลาสับอาวุธขึ้นมาแล้วจะซูมไวด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ใช้จริง ๆ เห็นผลไหม ผมก็ไม่ได้แบบเป็นเซียน snipe ด้วยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ ถึงผมเล่น snipe ผมก็ไม่ค่อยได้แตะ และก็ยังจับไม่ได้ขนาดนั้น ถ้าเราไม่อัดคลิป2คลิปแล้วมาเปรียบเทียบกัน ผมว่ามันเห็นผลไม่ได้ขนาดนั้นแต่ การที่มันมีข้อดีเยอะขนาดนี้ครับ ใช้มันย่อมดีกว่าไม่ใช้อยู่แล้วใช่ไหมครับเนาะถึงมันจะไม่ได้เยอะแต่เสี้ยววิหรือจังหวะบางจังหวะนะครับ มันสามารถทำให้เรารอดได้ทำให้เราชนะศัตรูได้นะครับ การที่ perk Agile มันมีหลายอย่างในการเป็นข้อดีสำหรับเรา มันก็ดีนะครับ แต่ส่วนมากผมจะเห็นพวก มือ snipe หรือคนที่เขาต้องการให้สลับอาวุธไวหรือต้องการให้ซูมไวหลังจากวิ่งหรือเป็นคนที่วิ่งบ่อยอะไรเงี้ย perk ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ คล้ายๆ Flak Jack เลย แต่ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของการเตรียมอาวุธ การสับอาวุธ การซูมไวอะไรประมาณนั้นนะครับ จะไม่ใช่เรื่องของ การแบบเน้นอยู่รอดอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ ต่อมานะครับเท่าที่ผมเคยเจอ meta นี้มันก็มีคนเล่นอยู่นะ แต่ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ก็มีแหละนะครับ perk ตัว Restock ตัวนี้ไม่ใช่สิคนละอันนะครับ ตัวนี้ เห็นมันมีคำเห็นมันมีรูปคล้ายๆกันวนๆคล้ายๆกันอันไม่คล้ายหรอกแต่ผมตาลายนะครับ ตัว Overclock ตัวนี้คนใช้เยอะพอสมควรใน rank เท่าที่ผมเห็นแต่ไม่บ่อยนะครับ เจอไม่บ่อยนะครับ อาจจะเกมเว้นเกมหรือไม่ก็บางเกมก็จะไม่เจอคนเล่นเลย แต่ perk ตัวนี้ถ้าคุณใช้มันจะมีประโยชน์ตรงใช้โอเปอเรเตอร์ได้ประมาณ 3-4 ครั้งในเกมเดียวเลย แต่การที่คุณจะใช้โอเปอเรเตอร์ได้ไวๆ คุณก็ต้องยิงเยอะๆด้วยทำคะแนนทำแต้มยึดจุดทำนู่นทำนี่ต่างๆนะครับ ให้ได้เยอะด้วย มันก็จะบวกกับ Overclock ที่เพิ่มความเร็วในการชาร์จโอเปอเรเตอร์ให้เร็วขึ้นไปอีกนะครับ การใช้ skill Operator 3-4 ครั้งในเกมเดียวโกงมากๆนะครับ และ meta มากๆ ถ้าคุณใช้เป็นนะครับ meta skill Operator เราเจออะไรบ้างอ่ะ ปืนคู่ ปืนไฟ Sparrow นะครับไอตัวนี้ตัวเกรียนเลย ปืนพก War Machine Death Machine หรือแม้กระทั่งอะไรก็ได้ที่ใช้หลาย ๆ รอบ หรืออะไรที่มันโกงๆครับใช้หลาย ๆ รอบแล้วมันแบบเป็นอะไรที่น่าเบื่อ Claw นี่ก็ meta นะครับ ประมาณนั้น การที่เราใช้พวกของโกงๆที่แบบโดนแม่งจิ๊กๆตายห่าเนี่ย แล้วแม่งใช้ได้3-4รอบระหว่างเกมและรอบหนึ่งประมาณ 20-30 วิ หรือไม่ก็ถ้าใครใช้คุ้มๆหน่อยแม่งเป็นนาทีเลยก็มีนะครับ ประมาณนั้นเนาะการที่เรามี perk เจ้าตัว Restock เข้ามาช่วย ถ้าใช้เป็น เอ้ย ไม่ใช่ Restock Overclock นะครับ ถ้าใช้เป็นผมบอกเลยว่า boss map นะครับ คุณคือ boss map เลยใน map นั้นๆ ในเกมนั้นๆนะครับ เป็นอะไรที่ผมไม่อยากเจอที่สุดแล้ว คนใช้ Overclock เป็นนะครับเนาะ การใช้ Overclock เนี่ยมันก็ใช้ง่ายๆแหละ แต่การที่คุณจะใช้ให้มันเต็มประสิทธิภาพ คุณต้องยิงแบบมหาศาลบ้าคลั่งและคุณก็ใช้โอเปอเรเตอร์ได้แบบ 3-4 รอบนะครับ มันเป็นอะไรที่บ้ามากๆ แต่อันนี้ผมจะให้กึ่งๆแล้วกันว่า meta หรือไม่ meta คนใช้เป็น meta คนใช้ไม่เป็นกากนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนพวก perk เพิ่มระเบิดรองเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นใครใช้ ไม่ค่อยคุ้มนะครับต้องแนะนำจริงๆนะครับ แล้วก็เพิ่ง buff มาในซีซั่นนี้เลยนะครับ มาที่ Dom นะครับ ตัวนี้เกรียนโคตรๆในตอนนี้นะครับ ปกติเนี่ยการปล่อยระเบิดเนี่ยหลังจากเราตายเนี่ยมันจะมีเวลาหน่วงประมาณ 2-3 วิ หรือไม่ก็ 1 วิ 2 วิกว่าๆเลยนะครับ เกือบ2 วิอะแต่ก่อนนะครับมา1วิก็ระเบิด ซึ่งเราสามารถวิ่งผ่านวิ่งหนี หรือสไลด์หนีแป๊บเดียวเราก็รอดแล้วครับ เราไม่โดนแล้วแต่ปรับมาใหม่เขาลดเวลาหน่วงระเบิด เมื่อเราตายและปล่อยระเบิดลงนะครับ มันประมาณไม่ถึงครึ่งวิหรือไม่ก็ครึ่งวิ ผมว่ายังไงก็ไม่ถึงครึ่งวิประมาณ 0.3 0.4 0.5 วิประมาณเนี้ย ครึ่งวิบวกลบแล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ ผมก็ไม่สามารถรู้ได้แล้วกันนะครับ แต่เวลาเราตายปุ๊บระเบิดหล่นปุ๊บ แป๊บเดียวระเบิดปุ้มเลยนะครับ ถ้าเขาเผลอ วิ่งยิงเราปุ๊บแล้วเขาวิ่งข้ามศพเราวิ่งใกล้ศพเราเมื่อไหร่ แล้วถ้าเลือดเขาไม่เต็มตายทันทีครับ ใช่ครับ โหมดอะไรก็ใช้ได้ครับ แต่ถ้า นั่นแหละโหมดอะไรก็ใช้ได้ แต่ถ้าเราตายในพื้นที่ที่แบบโดน snipe ยิง หรือว่าตายแบบโล่งๆอะไรเงี้ยไม่มีใครมีเราคนเดียว มันก็อาจจะไม่คุ้มนะครับ ก็อาจจะเหมาะกับโหมดที่แบบนัวๆหน่อย อย่างเช่น hardpoint อันนี้โกงมากๆ วิ่งเข้าจุดไปเนี่ย ถ้าคุณตายเนี่ยคุณได้ทำประโยชน์แล้ว ก็คือเอาระเบิดไล่พวกแม่งนะครับ ประมาณนั้นละกัน ผมบอกเลยว่า perk ตัวนี้ดีมากๆ โกงมากๆนะครับ ผมใช้ประจำเลยใน stream โอ้โห perk ลูกรักเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ต่อมาก็แทบไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เหลือ Iron Lung นะครับ ตัวนี้เจ้าตัวนี้มันทำให้ กดซูม scope snipe แล้ว scope จะนิ่งขึ้นเหมือนการกั้นหายใจนั่นแหละ ใส่ดีไหมมือ snipe ถ้าคุณชอบให้ scope มันนิ่งๆก็ดีครับ แต่ถ้าคุณเล่น quick scope อยู่แล้วไม่ได้ hold scope ไม่ได้ค้าง scope รอเป้านานๆ ไม่คุ้มครับประมาณนั้นเนาะแต่ถ้าชอบค้างรอเป้านานๆ ตัวนี้คุ้มมาก มันเพิ่มจากการกั้นหายใจแล้วเป้าไม่ส่ายจาก 2 วิเป็น 10 กว่าวิเลยมั้ง หรือไม่ก็ 7 วิ 10 กว่าวิประมาณนั้นนะครับ เยอะมากๆนะครับ ส่วน pinpoint ก็แสดงให้เห็นเค้าโครงศัตรูนะครับ ก็ขอบตัวศัตรูนะครับเนาะเมื่อเรายิงศัตรูโดนนะครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการช่วยเล็งด้วย มันจะทำให้เป้า ดูดตัวศัตรูนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดูดหัวดูดอะไรขนาดนั้นหรอก แค่ทำให้มันดูเล็งง่ายขึ้นนะครับ แต่ส่วนตัวผมเป็นคนที่เล่นแล้วปิดช่วยเล็งนะครับเพราะช่วยเล็งบางจังหวะ เราสไลด์ยิงเราเจอลูกซองซิ่งเจอปีศาจไวๆแม่งบางทีมันเอ๋อนะครับ ระบบช่วยเล็งมันสามารถแบบสะบัดหน้าจอคุณปุ๊บหันหลังตามเขาแล้วเราแบบเฮ้ยอะไรอ่ะมันไปได้ไงอ่ะแล้วเราก็โดนยิงตายนะครับ ผมมาเจอจังหวะนั้นบ่อยผมเลยรู้สึกว่า เออ มันรู้สึกใช้แล้วมันไม่ได้เพิ่มขนาดนั้น เพราะเราก็ไม่ได้แบบ ชอบโหมดช่วยเล็งหรือชอบระบบช่วยเล็งของเกมสักเท่าไหร่ผมก็ปิดอยู่แล้วนะครับสำหรับช่วยเล็งในตั้งค่านะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยขนาดนั้น แต่ถ้าใครใช้แล้วเห็นผลยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้ มันก็เป็น perk ที่มีข้อดีหลายอย่างนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ต่อมา Dauntless นะครับ ตัวนี้ damage จากการเผาไหม้ลดลงนะครับ แล้วก็ debuff ความเร็วเคลื่อนที่จะไม่มีผลต่อเรานะครับ เช่นระเบิด slow หรือ LMG ที่ติด perk Disable นะครับ เวลาเรายิงมายิงเรามาเราจะไม่ติด slow นะครับ ประมาณนั้น และ damage เวลาเราโดน Thermite เดินโดนไฟแล้วก็ โดนไฟเจ้าตัวนี้มันก็จะลดลงนะครับ แต่ก็เห็นผลไหม เห็นผลครับ ถ้าเราลุยไฟเนี่ยมันสามารถทำให้เรายื้อชีวิตได้นานขึ้นนั่นแหละ แต่ก็เนาะประมาณนั้น แล้วแต่คุณจะชอบว่าคุณจะเอากันไฟหรือกันระเบิดอย่าง Flak Jack นะครับ โอเค เราไปดู perk เขียวกันบ้างนะครับ คลิปอาจจะนานหน่อยเนาะแต่ผมพูดให้ครบๆแล้วกัน มาเริ่มกันที่อันแรกเลย meta นะครับ Cold Blood ครับ Cold Blood นะครับ ตัวนี้กันทุกอย่างครับ score streak อะไรที่ใช้ระบบ AI ล็อก เป็นระบบล็อก auto อย่างเช่น Hunter Killer Drone Sentry Gun หรือป้อมปืน หรือไม่ก็พวก Stealth Chopper หรือพวก Swarm พวก Wrap อะไรต่างๆ พวกนี้จะเป็นระบบล็อกตัวศัตรู auto เวลาเรากดใช้งานนะครับ ตัวนี้จะกันตรงนั้นหมดเลย แต่นะครับ ถ้าเราเจอ killer drone ระเบิดตุ้ม เจอ Wrap ระเบิดตุ้มใกล้ๆเราเราเดินไปโดนใกล้พอดีตายเหมือนเดิมครับ แต่แค่มันจะไม่ล็อกเราแล้วมาหาเรา แต่ถ้าเราเดินข้างๆเพื่อนที่เขาโดนล็อก ระเบิดตุ้มตายหาเหมือนเดิมครับเนาะประมาณนั้น ก็ ถือว่าช่วยได้เป็นส่วนมากแล้วกัน จะมีสักส่วนน้อยจริงที่คุณจะเจอจังหวะแบบที่ผมพูดไปนะครับ อันนั้นเป็นจังหวะแบบโคตร bad จริงๆนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ส่วนมาตอนเนสเนี่ย ตัวเนี้ย เรียกว่าเฉพาะทางแล้วกัน มันเหมาะกับคนที่ว่าไม่ค่อยชอบอาการกระตุกและใส่เนี่ยเห็นผลแน่นะครับ อย่างเช่น ถ้าคุณเล่น snipe แล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย โอ้โห เจอปืนกลสวนแล้ว scope แม่งลอยฟ้าเหินขึ้นฟ้าดีดฟ้าตลอดเลยทำยังไงดี ให้กระตุกน้อยลง ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ คุณผู้ชมคงรู้อยู่แล้วว่าการกระตุกในเกมนี้เป็นอะไรที่แย่มากๆถ้าเราโดนนะครับ การที่มันกันได้ถึง 60% ดีมากๆโกงมากๆนะครับ แต่ก็อยู่ที่ว่าเราต้องการมันหรือเปล่า ต้องการลดการกระตุกหรือเปล่า หรือเราใส่อย่างอื่นแล้วคุ้มกว่านะครับ ประมาณนั้นนะครับ ต่อมา Ghost ครับ ตัวนี้ดีไหมดีมากๆนะครับ กัน UAV กันอะไรก็ช่างที่เปิดเผยตำแหน่งเราตำแหน่งของเราให้ศัตรูเห็น UAV Advanced UAV หรือไม่ก็กด VTOL Predator Missile อะไรพวกนั้นมันจะเห็นศัตรูเป็นตัวเล็กๆ หรือไม่ก็มันจะเห็นเราใน map นะครับเนาะเวลาเขากดใช้นะครับ ถ้าเราใส่ perk ตัวนี้เขาจะไม่เห็นเรา แต่ก็อย่างที่บอกถ้าเขายิงลงมาดักหน้าเราพอดี ตรงจังหวะพอดีเราเดินไปตุ้มตายได้เหมือนเดิมครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ไอ้พวก skill แท็บเล็ตนะครับที่เขาเปิดแท็บเล็ตในโหมดระเบิดที่คนเขาใช้กันมาสแกนศัตรูก็จะไม่เห็นเราเหมือนกัน perk นี้เป็น perk ที่โกงมากนะครับเล่นได้ทุกสายอารมณ์เหมือน Lightweight เลย เพราะว่า ถ้าเขาไม่เห็นตัวเราอะครับ เราจะไปไหนก็ได้อะไรก็ได้เนาะเราจะเคลื่อนที่ไปนู่นไปนี่ สแกนก็ไม่เจอใช้ skill สแกนก็ไม่เจออะไรก็ไม่เจอ มันเป็นอะไรที่ basic standard มากๆในการใช้นะครับ ใช้ง่ายใช้แล้วโกงข้อดีเยอะมากๆกันได้หลายอย่างมากๆนะครับ เรียกว่าเป็น perk เขียวที่แม่งโคตรคุ้มค่าอีก perk หนึ่งนะครับ ประมาณนั้นละกันเนาะต่อมาเป็น Quick Fix ครับหรือเข็มฉีดยาที่เรารู้จักกันนะครับ อดีต meta นะครับ แต่หลังๆนี้การที่มัน cooldown ทุกๆ 2 วิมันไม่ทันแดกครับ ถ้าพูดตรงๆเลยนะครับเนาะ แต่ถ้าคุณเล่นในโหมดพวกแบบไม่ได้เจอศัตรูบ่อยๆ ที่แบบออกมาเจอ peek อีกแล้ว peek อีกแล้วไม่ให้ cooldown มันเสร็จ อย่างเช่นโหมดระเบิดอะไรเงี้ย ถ้าคุณแบบยิงหนึ่งแล้วคุณก็แบบ ไม่ได้ยิงต่อเนื่องแบบหลายๆตัว หรือไม่ได้โดนลุมโดนยิงหลายๆตัว perk ตัวนี้มันก็เก่งนะครับ ถ้า cooldown มันทำให้ใช้ได้ตลอดตลอดหรือคุณกะจังหวะ cooldown ตลอด มันทำให้คุณแบบรอดตายได้เลย สมมติโดนยิงลุม2-1คุณยิงตัวหนึ่งได้ปุ๊บคุณกะจังหวะหลบสักหน่อยเลือดคุณเต็มแล้วเพราะมันฟื้นฟูไวมากๆนะครับ ประมาณนั้นเนาะมันยิงตายปุ๊บมันจะได้เลือด นิดนึงประมาณ 50 หน่วย 15 หน่วย แล้วมันจะได้ฟื้นฟูพุ่งปี๊ดเลยนะครับ อารมณ์เหมือนใส่เจ้าตัว perk ฟื้นฟูใน perk แดงเลยนะครับ แต่เราต้องฆ่าศัตรูก่อนนะ ประมาณนั้นนะครับผม ต่อมา perk Amped นะครับหรือ perk ก้อนเมฆนะครับ perk ก้อนเมฆตัวนี้ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสลับอาวุธไวครับไวโคตรๆเลยสลับแบบไวจริงๆเหมาะสำหรับลูกซอง snipe อะไรพวกนี้ที่เขาต้องการแบบ วิ่งมาวิ่งไปแล้วต้องสลับปุ๊บยิงปั๊บได้เลยนะครับ อันนี้ก็เฉพาะทางหน่อยนึงนะครับ แต่ข้อดีก็เยอะไหมมันก็เยอะแหละก็คือสลับอาวุธไวขึ้น เรากดสลับระเบิดออกมาปุ๊บไวปั๊บกดหยิบระเบิดกด ไปปืนกดไปมีดกดไปปืนพกมันไวไปหมดนะครับ กดปุ๊บติดมือปั๊บไม่ต้องรอสลับไม่ต้องรอหน่วงอะไรเยอะเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับ มันทำอะไรด้วยรวดเร็วขึ้น แต่ก็อยู่ที่คุณว่าจะใช้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาก็แทบจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ อันนี้ก็ลดความเสียหายจากกระสุนที่ได้รับขณะวิ่ง 25%เป็นเวลา 2 วิก็นะครับ มี cooldown เหมือนเดิม ถ้าคุณใช้หรือใช้แล้วรู้สึกว่า มันช่วยให้คุณรอดมันก็โกงครับ แต่ถ้าใช้แล้วโดนลุมแบบจังๆเลย มันก็ตายนะครับ เรียกว่ามันมี cooldown นะครับ อารมณ์เหมือน Quick Fix เมื่อกี้แหละ อันนี้จากการ damage ความเสียหายจากกระสุนนะครับ จะทำให้เราโดนกระสุนแล้วเราจะรับ damage ได้ดีขึ้น 2 วิ แต่อันนั้นคุณยิงตายปุ๊บคุณจะเลือดเด้ง และฟื้นฟูเลือดทันทีทุกๆ 2 วิก็เลือกเอาว่าไหนคุ้มสำหรับคุณนะครับ แต่ถ้าที่ผมพูดมา perk ที่ผมพูดใน perk เขียวเป็น perk ที่ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ส่วน Gung Ho เป็น perk สำหรับลูกซอง หรือ perk สำหรับปืนที่ วิ่งยิงและไม่ขึ้น scope นะครับเนาะเพราะเขาจะยิงแบบไม่ประทับเล็งนะครับ พวก delay ตอนซูมตอนยกปืนเนี่ยมันจะแทบไม่มีเลย แล้วก็ขว้างระเบิดเปลี่ยนแม็กหรือว่า reload อะไรเงี้ยมันจะวิ่งได้เลย ปกติเรากดปาระเบิดง้างระเบิดมันจะไม่ได้วิ่งนะครับ มันจะเปลี่ยนการเคลื่อนที่ หรือแม้กระทั่ง reload มันก็จะเป็นการเคลื่อนที่ไม่ใช่วิ่ง แต่ถ้าเราใส่ perk ตรงนี้ คือทำอะไรทำหาอะไรวิ่งหมดนะครับ มันจะวิ่งหมดนะครับก็ถ้าชอบ movement ความคล่องตัวเอาไปใส่ combo กับเจ้าตัว lightweight ได้เลยนะครับ ประมาณนั้นเนาะ โอเค แดงกับเขียวผ่านไปแล้วนะครับ เป็น perk ที่ผมเจอบ่อยและโกงและคนใช้เยอะนะครับ ประมาณนั้นละกันนะครับ ต่อมาครับ perk ฟ้า perk สีสุดท้ายแล้วนะครับ perk ฟ้าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ผมใช้ก่อน Tactical Mask นะครับ ตัวนี้แต่ก่อนมันประมาณ 70%ตอนนี้มัน buff ขึ้นมา 85%แล้วนะครับ ถ้าคุณโดนสแฟตโดน stun โดน slow สมมุติมันแฟด10 วิมันไม่ถึงหรอก โดนแฟด10 วิ คุณลดไปแล้ว 8.5 วิ เหลือแค่ 1.5 วิ คุ้มไหมครับ ครับ โคตรคุ้ม พูดกันหยาบๆเลยคือโคตรพ่อโคตรแม่คุ้ม เผลอๆมันดูดีกว่า Survival Training ด้วยในบางสถานการณ์ ถ้าเน้นเก่งเลย เน้นแบบกันของได้หลาย ๆ อย่างเยอะ ๆ แบบต่อเนื่อง Tactical Mask ดีกว่าครับ แต่ถ้าคุณเล่นแบบโหมดที่ไม่ได้แบบมีของสาดเข้ามาหาคุณระเบิดแฟดอะไรไม่ได้ลอยมาใส่คุณบ่อย Survival Training จะทำได้ดีกว่า เพราะว่า cooldown เขานาน 20 วินะครับ ตัวนี้ก็เป็น 2 อันที่โกงมากๆ คนใช้เยอะ แล้วแต่คุณผู้ชมชอบว่ารับข้อเสียหรือรับเงื่อนไขแบบไหนได้ 2 อันนี้โกงหมดนะครับ Persistent ตัวนี้ perk เก็บแต้มครับ ดีไหมดีครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าคุณใส่เก็บแต้ม มันทำให้คุณใช้ของใหญ่ๆ จาก score streak ได้ชัวร์ๆแต่คุณก็จะไม่ได้กันของนะ อาจจะใส่เดินเงียบไม่ได้นะ อาจจะเรียกว่าอะไรใส่ Survival Training ไม่ได้นะ อะไรงั้นมันก็อาจจะมีแบบ แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกเนาะแต่ Persistent ถ้าใช้เป็นแล้วใช้ของได้คุ้ม ตัวนี้ก็เจ็ดเก่งครับ ประมาณนั้น อารมณ์เหมือนเจ้าตัว Perk Overclock ที่ใช้ได้ skill ได้ไวขึ้น ตัวนี้มันจะใช้ skill พวกใหญ่ๆ พวก Stealth Chopper ได้ชัวร์มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่คุณก็ต้อง kill บ่อยๆนะครับ มันถึงจะใช้ได้นะครับสำหรับ Persistent นะครับ โอเค ต่อมานะครับ damage ระเบิดเนี่ย ถ้าคุณเอาไปเล่นกับ NA เนี่ยจะคุ้มมากๆนะครับ หรือเล่นกับอะไรก็ช่างที่มันเพิ่ม damage ระเบิด แต่มันไม่ค่อยมีหรอกครับ จริงๆนะครับ ถ้าสมมุติมันเพิ่ม damage เผาไหม้ เพิ่ม damage ระเบิด damage ความเสียหายระเบิด และความเสียหายจากการเผาไหม้ อันเนี้ยน่าใช้เลยนะครับ แต่มันมีอย่างเดียวเนาะ มันจะเพิ่มแบบคุ้มๆจริงๆ ก็เมื่อเราเล่น NA 45หรือ skill อะไรที่แบบอย่างเช่นระเบิดหรือ skill War Machine Sparrow อะไรพวกนั้นที่มันยิงเป็นลูกระเบิดออกไปนะครับ มันทำให้แรงขึ้นก็จริงนะครับ แต่ก็ผมก็มองว่าเนาะคุณอาจจะใส่กันแฟดกัน stun ไม่ได้นะ อาจจะใส่เดินเงียบไม่ได้นะ ก็อย่างที่บอกนะครับมาเป็น perk เฉพาะทางเนาะอะไรพวกนี้นะครับ ต่อมาก็อันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะแนะนำเนาะ Survival Training ผมแนะนำไปแล้ว แล้วก็ Tactical Mask แนะนำไปแล้วนะครับ Hardline ก็ดีนะครับ เพิ่มคะแนนจากการสังหาร แต่ถ้าเพิ่มขึ้นมาแล้วคุณสามารถอยู่รอดได้มันก็ดีครับ มันสามารถใช้ของใหญ่ได้เลยนะครับเนาะแต่ก็นั่นแหละมันมีอันอื่นที่คุ้มค่ากว่า ผมเลยแนะนำพวกเนี่ยเนาะใช้ได้ชัวร์ๆเห็นผลจริงๆนะครับ และคนใช้เยอะนะครับ meta ระดับแบบตลอดกาลประมาณนั้นนะครับส่วน Dead Silence เราก็รู้ๆกันนะครับ เดินเงียบๆนะครับ เวลาเรากดเดินหรือนั่ง มันจะไม่มีเสียงเท้าแบบเล็กๆน้อยๆอย่างกึกหรือเสียงแคกๆเวลาเรานั่งเราหมอบอะไรประมาณนี้เนาะและเวลาเราวิ่งเนี่ย วงของเสียงเท้าเราเวลาเราวิ่งศัตรูจะเรียกว่า ได้รับได้ช้าลง ก็คือปกติเราวิ่งแป๊บๆศัตรูก็ได้ยินแหละแต่เนี้ยมันจะทำให้วงเสียงของเท้าเราเวลาวิ่งเวลาเดินหรือทำอะไรต่างๆ แคบลงนะครับทำให้ศัตรูรู้สึกตัวได้ช้าขึ้นนะครับ ประมาณนั้นเนาะทำให้เราแบบเข้าถึงหรือทำอะไรต่างๆ หรือหนีไปนู่นไปนี่เคลื่อนที่ไปนู่นไปนี่ได้ดีขึ้นนะครับ ประมาณนั้นเนาะก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนมากเนี่ย perk ฟ้า perk เขียวเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไร มันมีไม่กี่อันหรอกที่เขาใช้แต่หนักๆเลยหลักๆเลยคือ perk แดงเนี่ยมันจะมีหลายอย่างที่ให้เราเลือกเล่นนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ perk ในซีซั่น5 2025 ที่ผมแนะนำนะครับ เรียกว่าเป็นของที่จำเป็นสำหรับทุกโหมดกับคุณผู้ชมเลย หรือถ้ามี perk ไหนที่ผมไม่ได้พูด ก็คือผมก็จะบอกเลยว่ามันอาจจะเป็น perk ที่ใช้ยาก หรือ perk ที่คนไม่นิยม คนไม่ใช้ rank สูงแทบจะไม่ใช้เลยก็มีนะครับเนาะประมาณนั้น แต่ถ้าสงสัย perk ไหนหรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ perk ไหนเพิ่มเติม หรือผมพูดผิดพูดไม่ค่อยดีหรือว่าพูดให้คุณผู้ชมไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์บอกติชม หรือถามผมกันได้ ถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ผมมาตอบให้แน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และ ถ้าหาร้านเติมเกมก็ต้องร้าน Richman Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม